ค่ะ
อันนี้นะคะการตัดเล็บนะ อันนี้หนูตัดเล็บเองใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาก็เป็นคนไม่ค่อยชอบตัดเล็บนะ แต่ทำไมนิ้วโป้งหนูเต็ม
ชอบแงะ
แล้วหนูต้องไม่แงะนะ การตัดเล็บคือตัดตรง ตัดอย่างเงี้ย ไม่ตัดเข้าโค้ง ไม่แทงซ้ายแทงขวานะคะ ตัดอย่างเงี้ย
เก่งจัง
ตัดได้แค่นี้ ตัดลึกมากก็ไม่ได้เพราะหนูมีติ่งเนื้อ ติ่งเนื้อของใต้เล็บ ทำไมนัดเย็นจังเลยคะ หรือว่ามีธุระ
ธุระครับ
เพิ่งเลิกเรียนค่ะ
อ๋อเนี่ยตัดได้แค่นี้ ห้ามตัดลึก
อืม
ไม่เก่งอะหรอก
อย่าเก่ง นั่งใจเย็น
อุ้ยแม่จ๋าลูก หนูดูเนื้อตรงนี้บวมเนี่ย เนื้อตรงนี้บวม บวมจากการที่หนูไปตัดหรือว่าอยู่ๆมันก็บวมแบบนี้คะ
ตัดอ้วน
เนาะ กดอย่างนี้หนูเจ็บไหม
ไม่
กดอย่างนี้เจ็บไหม
ไม่
ชัวร์
ครับ
แต่มันมีเล็บอยู่นิดนึงอะ นิดหนึ่งนะคะ มันจะมีเล็บอยู่ตรงนี้นิดนึงเนี่ย พอจับแล้วมันรู้สึกว่ามันค้ำ ถ้าเกิดไม่เอาออกเดี๋ยวหนูไปชนไปเตะหรือว่า โดนบีบจากรองเท้ามันจะทำให้เราเจ็บ นิดเดียวนะคะ หนูไม่ไหวบอกนะ
แชร์แล้วใช่ไหม
อืม
นิดนึงนะ หนึ่ง สอง เนี่ยแม่ดู มีเล็บอยู่ใต้เนื้อ
โอ้
โอ้ยว่ะเยอะมาก
เห็นเล็บไหมที่อยู่ใต้เนื้อน่ะ ดู
อืม
ที่ทำให้หนังหนูบวมก็คือชิ้นนี้หรอก
โอ้
นี่นี่นี่
ๆเออเลย
ชิ้นนี้นี่อีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เนื้อหนูบวม ชิ้นที่ทำให้บวมคือชิ้นนี้ มันเหมือนมันกลายเป็นเซลล์หนังอักเสบไปแล้ว ทนนะคะ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวลูกนิดเดียว
อย่าเก่ง
นั่น
เจ็บปะ
เจ็บ
อยากรู้ไหม
ไม่
เราดู
Oh my god
แม่เห็นไหม ที่เนื้อเขาบวมมันคือเซลล์หนังอักเสบอยู่ข้างใต้ นี่ ใหญ่ไหม
โอ้
เห็นไหม
โอ้โห
ที่เนื้อเขาบวม
อะไร
อย่างเยอะ
อะไร
อืม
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 อ่ะ แม่ดู
อ่ะลุกมาดูก่อน
ถ้าเนื้ออย่างนี้เนี่ย มันจะสร้างเซลล์เนื้อบวมตลอดเวลา
อื
อันนี้
ม
อืม
กดแล้วเป็นไงลูก
โล่งขึ้น
เห็นไหม
<laughs> โล่ง
ที่เขาตัดแต่เล็บ แต่ว่าเขาไม่ได้งัดหนังออก
อืม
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 พูดถึงของลูกอ่ะ เนี่ย ถ้าเขามีเซลล์หนังก้อนอย่างเงี้ยค่ะแม่ เป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
มันจะสร้างก้อนก้อนก้อนให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้หนูกลายเป็นเนื้อบวม
อื
มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ม
อ่ะ ไม่ได้
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้เอาออกพอกดแล้วโล่งเลยใช่ไหม
ข้างนี้แหละหนูลุ้นข้างนี้มากเลย
อันนี้หนูชอบทำอย่างนี้ไหม
ไม่ฮะ
ห้ามนะ ถ้าบางคนนิ้วยาวชอบทำอย่างนี้ หรือเอามือไปกดห้าม
แต่ข้างนี้บวมเยอะเลยเนาะ
อักเสบป่ะคะข้างนี้
ใช่ค่ะ อักเสบ
เราต้องอัดเพิ่ม
หนูใช้ iPhone กันไหม หนูใช้ใช่ไหม โอเค หนูเพียมได้2ทาง AirDrop ยังค่ะลูก
ได้ได้
ยังค่ะลูก
<laughs>
ดูความแข็ง
เพราะเล็บเขาหนาด้วยใช่ไหมคะมันเลยเป็นแบบนี้
ใช่ ยัง โอเค คำรามละ
อ๋อแต่อันนี้ไม่เอาไปลงคลิปเหรอคะ
ลงค่ะลง เดี๋ยวเอื้อมถ่ายส่งให้แม่แล้วกว่าเอื้อมจะลงหลายวัน
อืม
แม่เอาไปลงได้เลย
อ๋อไม่เอา
นิดนึง โอ้โห แน่นเอียด ฟิต
Oh my god
เดี๋ยวนะจ๊ะ 1 2
อย่าเก่งอย่าเก่งใจเย็นๆใจเย็น
แม่ดู มีอีกหนึ่งก้อน
มีอีกก้อนที่อยู่ข้างๆอะค่ะวัน่ก่อนเห็น
ใช ที่ทำให้บวม
เธอมาดูก้อนปัญหาของเธอซะ
อืม เบาเลยไหม
เดี๋ยวลูก มันต้องเคลียร์ออกให้หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยัง
เดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียวนะ
นี่แหละตรงนี้ หัวเราะเข้าไว้
อืมนี่แหละนี่แหละ
ดูหนัง
มันจะ
ค่ะ
ไว้ดูหนังไว้
หมด
นี่แหละที่
โอ้
ดูหายบวมเลย
เธอนั้น
อื
อ่ะ แม่ปิดคลิป
ม